โอเคนะครับก็มากันต่อนะครับผมใน part ต่อกัน part ที่แล้วเลยนะครับผมก็ได้ทำภารกิจอะไรมามากมายแล้วนะครับผม ก็จะขอทำน้ำแป๊บนึงนะ โอเค ต้มน้ำต้มน้ำ นี่เก็บไว้ก่อน เฮ้ยเก็บดิ นี่นะครับผม นี่นะครับผมเดี๋ยวผมจะมาสอน ถ้าสำหรับใครที่อยากเล่นเกมนี้นะครับผมวิธีการจุดไฟนะครับผมแป๊บนึงนะครับ ผมจะสอนวิธีการจุดไฟนะครับผมซึ่ง ง่ายๆครับผมคือ craft ไอ้นี่มาใช่ไหมครับผม <coughs> แล้วก็ craft ถังนี้ เดี๋ยวผมทำเป็นเครื่องนึงให้ดูเลยดีกว่า1 2 3 4 5โอเคเราต้องใช้เชือกในการ craft นะครับผม ซึ่งผมเกลียดมากเลย การที่ใช้เชือกครับนี่ครับมาเลย2อันเพราะว่า ถ้าอันเดียวไม่พอแน่นอนเครื่องเดียวเพราะว่าผมต้อง ใช้ในการอันนี้ไง ใช่ ถังมันเปลืองพื้นที่อ่ะ นี่นะครับผมแล้วก็เอาถังนี้ไปตักน้ำนะครับผม ถังนี้ไปตักน้ำนะครับผม นี่นะครับผมแล้วก็อะไรวะ แล้วเราก็ หาถัง นี้มันเป็นอะไรไม่รู้ เดี๋ยวครับถังแป๊บนึงนะ ปุ๊บครับแล้วครับผมแล้วก็เอาถังมาไว้ตรงนี้ ปุ๊บแล้วก็เอาไม้นะครับผมมาจุดนะครับผมนี่ก็จะได้น้ำสุกมาครับ แล้วเราก็เอามากินนะครับ เพราะว่าน้ำเราจะหมดแล้ว อะไรนะภารกิจอะไรเนี่ยตอนนี้ผมได้ผ่านมาหลายภารกิจแล้วนะครับ จะขอจับทำไม ผมต้องลงน้ำไม่ได้นะนั่นน่ะ เลเวลก็ยังไม่มีเลย catfish คืออะไร มันคืออะไรอะ catfish อะ ผมงงผมแบบ คือผมไม่เข้าใจภาษาอังกฤษไงภาษาอังกฤษไม่เข้าใจเท่าไหร่ ก็เลยไม่รู้ภารกิจว่าไม้ทำอะไรนะ ก็ไปดูคลิปของอื่นเล่นมาแล้วแหละ ต้องเล่นตามเขาอะนะไปดูภารกิจของคนอื่นทำไมแน่ มันตกปลายากจริงเลยเกมนี้ ปลามันวิ่ง อ๋อนี่ไงอ๋อตกปลา อ๋อ อ้าวแล้วทำไงต่อ อ้าวลงน้ำไปแล้วเหรอ เฮ้ยฉลาม เฮ้ยฉลามมา เฮ้ยโอ้ได้เลเวลได้หรือเปล่าฉลามฉลาม อุ้ยฉลามฉลาม ฉลามไม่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 เราต้องฆ่าฉลามป่ะมันเป็นภารกิจของมันอ่ะ มันมีไหน มานี่ เฮ้ย โอ้ยโอ้ยโดนกัดโอ้ยโดนกัดโอ้ยโอ้ย มันมีไหนวะมีไหนวะมีไหนวะ มาอีกทีดิ ผมจะฆ่ามันยังไงอ่ะผมต้องรอมันมาตรงนี้เหรอ ผมก็เอานี่เสียบตูดมันเป็นฉลามย่างนะครับผม มาดิมาดิมาดิ ฮึบฮึบฮึบอ้าวแทงมันยังไงเนี่ยหรือว่าผมต้องอยู่ในน้ำแล้วแทงมัน ดูกัดฉลามก่อนนะว่าฉลามอยู่ไหน อ๋อมันอยู่นู่นมันอยู่นู่น ผมลองดูนะครับผมก็เลยไม่เป็น มันทำยังไงแค่ฉลามอ่ะ อ๋ออยู่ในน้ำมันแทงไม่ได้ป่ะ ฮึบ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 อ้าว นี่ไงดีดี มีเสียงบิ้วด้วย เสียงบิ้วมันโอ้มันแทงยังไงฉลามอ่ะ เฮ้ยฉลามมันแทงยังไงอ่ะ เฮ้ยฉลามมันแทงยังไงอ่ะอยากรู้อ่ะ มันทำยังไงถึงจะโอ้คลิปที่แล้วผมไม่ part ที่หนึ่งนะผมไม่มีเพลงเพราะว่าอยู่ดีมันก็ใส่เพลงไม่ได้ครับผม คือมันใส่เพลงแล้วมันใส่ไม่ได้มัน export ไม่ได้ครับผมก็เลยไม่ได้ใส่เพลงในคลิปที่แล้วคลิปนี้ไม่รู้นะจะได้ใส่หรือเปล่า ถ้าไม่ได้ใส่ก็ขออภัยด้วยนะครับผมผมจะฆ่าฉลามยังไงในตอนนี้ มาดิ มีเสียงบิ้ว เฮ้ยมึงมาดิโอ้มึงหนีกูทำไม อันนี้รอดไหม ไปเลย นี่แน่มันตกใจเลย มีไหนว่าฉลามอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย ฮึบ เฮ้ย นึกว่าจะดึงฉลามได้ ก็เล่นปัญญาอ่อนนะตอนเนี้ย เฮ้ยมึงมาได้ดีกูจะฆ่ามึงมึงอ่านมาป่วนแพ้กู หรือว่าเราต้อง ลองว่ายมาตรงนี้เราก็แทงจิ้ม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 แบบนี้ ผมล่อมาก่อนผมล่อมาก่อน เก็บแป๊บเก็บแป๊บ ไม่ดีไม่ดี ฮึบ ฮึบอ่ะเจ้าเจ้าเจ้ามันแทงยังไงอ่ะนะ โอ้ เฮ้ยมันแทงยังไงอ่ะ ฮะมันแทงยังไงอ่ะมันไม่เจ็บไปหรอฉลามอ่ะ เฮ้ยคลิปนี้มาล่าฉลามดีกว่า มันก็น่าจะได้ล่าฉลามแหละตอนนี้ผมยังฆ่าฉลามไม่ได้เนี่ยฉลามมันก็ฆ่ายากเกินมาฆ่ายังไงอ่ะ ทำใจ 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 แล้วเมื่อไหร่มึงจะว่ายมาหากูเนี่ยกูจะฆ่ามึงมาต้องลงไปล่อมึงก่อนใช่ไหม รอนี่พูดเลย เฮ้ยมันหายไปไหนวะ ปลารอแบบ เฮ้ยฉลามหาย โอ้ โห มึงจะมาป่วนกูใช่ไหมเนี่ย มานี่ดิมานี่ดิ ใจเธอไปกูอะ ฉลามมันฆ่ายังไงผมอยากรู้ ฉลามไปไหนอ่ะ เอ้า ต้องอยู่ตรงนี้ มาแล้ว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  โอ้ย โอ้เพลงบิ้วมึงดูเพลงมันบิ้ว มานี่อีกทีดิมานี่อีกทีดิมึงอ่ะมานี่อีกทีดิ เฮ้ย